อร่อยเลยนะ ทุกคนจะกินอะไร
ใหญ่มาก
ปลาหมึกปลาหมึก
ใหญ่มาก หมึกใหญ่มาก
นู่นแมงดาสองตัวมาเล่งเลย
จัง
อาหารทะเล
ไม่ใช่น้ำด
สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
วันนี้น้อยหมอนเป็นประจำไปไหนคะ
จะไปจันทบุรี
โอเคไปกับใครคะเนี่ยวันนี้
พ่อแม่
เดี๋ยวคะงั้นติดตามเราไปตลอดทางเลยนะ
โอเค
ก่อนจะ
พอจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้น้องใบหม่อนด้วยนะคะ
ไปดูอย่าลืมเป็นไงคะ โอเคไปกันเลยนี่ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงมอเตอร์เวย์แล้วครับมาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รถเยอะพอสมควรนะ ใช่ไหมคะคุณหมอมา แต่งตัวสวยเชียววันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามเราไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก8 โมงแล้วนะฮะรถก็เยอะๆอยู่นะวันนี้นะ โอเคแล้วเจอกันนะครับตอนนี้เราอยู่เส้นบ้านบึงระยองนะครับ จะไปอำเภอแกลงครับรถเยอะวันนี้รถเยอะพอสมควรนะครับอากาศครึ้มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านกะเพราเด็ดใช่ไหมนะ
ตีน้อยริมเล
ตีน้อยริมเลนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับว่ามันจะเด็ดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ เรามาถึงระยองแล้วครับเราจะมากิน ร้านตีน้อยนะครับผัดกะเพรารสเด็ดไม่มอนจ้า วันจะมากินผัดกะเพรารสเด็ดนะครับ นี่มีอยู่ติดทะเลเลยมีวิวทะเลด้วยนะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับตอนนี้ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่จันทบุรีนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเด็ดขนาดไหนนะฮะกะเพราร้านนี้วันนี้เรามาที่หาดวงเดือนนะครับ ร้านนี้นะฮะ คนเยอะมากครับผม นี่ฮะเมนูร้านนี้นะฮะ คนเยอะมากครับวันนี้ คิวที่69ครับตอนนี้ใบหม่อนทานอะไรคะลูก ทานอะไรคะ ใบหม่อนทานอะไรลูก ไม่บอกงงอยู่คนเยอะ
ไข่มุก
หลังจากรอมา2 ชั่วโมงครับ ใบหม่อนก็ได้กินแล้ว กะเพราปลาอินทรี ไม่ใส่พริกด้วย รอนานมาก นี่ครับ อีกหนึ่งอย่างครับผม เป็นหมึกน้ำดำนะครับโอ้หลังจากรอมา2 ชั่วโมงเดี๋ยวลองชิมดูครับว่าแซ่บอีหลีขนาดไหน ว้าวกะเพราปลาหมึกเราก็มาแล้ว สุดน่าจะอร่อยนะครับไม่หมอยอร่อยไหมลูก
อร่อย
สมการรอคอยไหม โอเคครับเดี๋ยวทานกันก่อนนะครับขออนุญาตทานก่อนนะครับ ได้อิ่มแล้วครับเราก็เดินทางไปที่จันทบุรีกันต่อครับ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย3 โมงแล้วโอเคน่าจะไปถึงจันทร์ประมาณ5 โมงฮะเดี๋ยวน้องไม่หมอนจะไม่ทันเล่นสระน้ำโอเค let's go เราไปกันต่อเลยครับไปไหมมอน
บาย
แค่กี้ก่อน
ไม่หมอนทำอะไรคะ รถเยอะมากครับวันนี้ครับโอ้ยกำลังจะถึงแยก อะไรนะบางน้ำประแส เดี๋ยวจะเข้าโรงแรมนะครับหลังจากรอทานข้าวร้านอร่อยมันตั้ง2 ชั่วโมงครับรถติดมากครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวจะไปเจอกันที่โรงแรมกันนะครับยาใจ รีสอร์ทเอ้ากัดแมวซะแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับเราจะรีสอร์ทบีดอโอเคครับ
อันนี้ก็ไอ้นี่เหมือนกัน เหลือห้องสุดท้ายเขา cancel
ชิมก่อนเลยพรุ่งนี้จะมีไหม
ทุเรียนเลยเหรอครับ
ใช่
น่าจะมี
ลองก่อนลองก่อนเพราะปีนู้นมา ขากลับไม่มีเลย
ก็ไม่ถูกนะ
แล้วครับยาใจรีสอร์ทครับนี่จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูให้รอบๆนะครับนี่อยู่ประมาณนี้เข้ามาครับตรงนู้นจะเป็นวิวทะเลฮะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะว่าห้องพักเป็นยังไงเดี๋ยวให้ คุณมาม่าไปติดต่อก่อนนะครับว่าถ้าที่จองไว้อยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับที่ห้องพักนะครับถึง
ถึง
โรงแรม
โรงแรมยาใจรีสอร์ทแล้วนะคะ
ยาใจ ขาอ้าวนี่ฮะบริเวณห้องนอนเราจะเป็นแบบนี้ ไปบอกแนะนำเร็วเป็นยังไงบ้าง
เป็น
ฮะมาดูห้องน้ำได้เป็นไง
ไข่
ห้องน้ำมีอ่างจากุซซี่ไหมดูดิ
ไม่มี
เปิดดูดิ
ไม่มี
อ๋อโอเคก็กว้างอยู่นะแต่ว่ามันจะประมาณแบบ มันรีโนเวทใหม่นะฮะ ก็สวยอยู่ นี่ครับน้องหมอนก็จะมาหาซื้ออาหารทะเลไปทานนะครับตอนนี้ก็จะมีอาหารทะเล ให้เราทานด้วยแล้วก็ทำสดๆเลยนะครับให้เรา นี่ ปลา
ปลาอะไรอ่ะปลาฉลามนี่ไง
ฉลาม ปลาฉลามด้วย
ไม่ใช่อันนั้นปลากระเบน
นี่ปลาฉลามตัวนี้
ใช่นั้นปลาฉลาม
เป็นปลาหมึกตัวใหญ่เลยครับผม
ขึ้นบก
อาหารทะเลสดๆเลย
สี่ห้า
มันตก
ทุกคนจะกินอะไร
ใหญ่มาก
ปลาหมึกปลาหมึก
ใหญ่มาก มันใหญ่มาก
นู่นแมงดาสองตัวมาเล่งเลย อาหารทะเล
ไม่ใช่น้ำดำน้ำไม่ดำ
ทุกคนจะกินอะไรลูก มันจะกินอะไรครับ
มันกินอะไร
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
อันนั้นคือหมึก
โอเคเดี๋ยวมาดูนะว่าไม่หมอนจะทานอะไรนะฮะเดี๋ยวเสร็จที่เรียบร้อยก่อน
อันนี้ตัวอะไรหนวดหมึก
อันนี้หนวดหมึกลูก
แมงดา
โอ้น้องไม่หมดกินอะไรคะเนี่ย
จุ้ง
โอ้นี่กับข้าวเย็นของเรานะครับมีกุ้งอบเนย ยำไข่แมงดานะครับนี่แล้วก็มี อะไรนะย่างปลาหมึกย่างครับผม กินเย็นๆนะครับตรงตลาด จ้าวหลาวนะครับ กำลังกินกุ้งอยู่เลย มามากำลังอาบน้ำอยู่ครับเดี๋ยวกินกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยนะครับนะมานะ โอเค นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
วิ่งขึ้น
ของหาดจ้าวหลาวนะครับนี่ น้องหมอก็มาเล่นน้ำทะเลแต่เช้าเลยครับผม
เอาไว้ฟ้านั้นนะ
บรรยากาศเช้าๆเดี๋ยวป้าเอาให้ค่ะ โอเคเดี๋ยวดูมันไปหมดน้องๆจะเล่นน้ำทะเลนะฮะเพราะว่าสระ เปิด9 โมงเช้านะครับตอนนี้ บรรยากาศเช้าๆครับ ด้านนี้ครบไม่เท่าไหร่นะแต่ด้านนี้คนเยอะมากครับดูนะฮะ คนเต็มเลยดูดิ
เฮ้ยขึ้นมาอีก
ทำไหนขูดทรายลูก
มาดูใส่น้ำอยู่
อ๋อขูดทรายใส่น้ำ
โอ้ได้แล้ว ได้น้ำมาแล้ว แต่มันไม่หา เนี่ยมันมีน้ำอย่างนั้นน่ะไม่เอาไปนั่ง
มีสมาชิกใหม่มา เรามีสมาชิกใหม่มา <laughs> สมาชิกใหม่
มองเถิบเถิบหน่อย
ข้าวปุ้น ไอเอ๋
ไปเห็นป้ามอนก่อน สวัสดีค่ะ ทะเลจ้า เร็ว บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ย จะ9 โมงนะครับคุณหมอนยังเล่นน้ำทะเลอยู่เลย
นี่อันนี้ก็ใช่ ใช่ กำลังหาหอยเสียบค่ะ หอยเสียบอ่ะแบมือดิ หนูแบมือดิ นี่ หอยเสียบเต็มเลย เอาไปให้น้านินน้านินสั่งหอยเสียบ
ไม่หนูจะไปฝากยาย
เอาไปฝากยาย
ไหนๆมาเที่ยวแล้วก็ต้องเอาไปฝาก
เออ นี่
จากเล่นน้ำเสร็จนะครับกินอาหารเสร็จแล้วก็ มาแวะข้างทางครับมาหาซื้อทุเรียนกันครับวันนี้ สนุกไหมครับน้องไม่มอน
สนุก
โอเคตามไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็ใกล้จะปิดคลิปแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้มาม่าหาซื้อทุเรียนก่อนนะฮะไปดูทุเรียน เยอะมากครับวันนี้ นะฮะ อาม่ากำลังหาซื้อทุเรียนอยู่ครับผม รถเยอะครับวันนี้รถกลับกันเยอะมาก นี่ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันตลอดทางนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็พาน้องใบหม่อนมาอยู่ที่ปากน้ำพระแสนะครับ มาดูอนุสาวรีย์เรือรบ ประแสนะครับนี่ใหญ่มากครับผม นี่ครับสมาชิกทุกท่าน มากันแล้ว
ตรงนู้นบอกไม่เห็นเรือ
เก๋งเอากระจกลงหน่อยดิมันจะได้ไม่เหม็น
กระจกลงหน่อย
ก็จะเป็นวิวสวยๆนะฮะของปากน้ำ ประแสนะฮะนี่จะมีประภาคารด้วย ดูรอบๆนะครับสวยมาก
โอ้ย
ก็จะประมาณนี้นะฮะไปะ เราขึ้นไปดูเรือกันดีกว่า
เรือล่ม
ไปะขึ้นไปดูเรือกัน
ป่ะ
เป็นประวัติ เรือรบประแสนะครับ
ไม่อ่าน เรื่องนี้มันไม่อ่าน
นี่ไง
มันอ่านในใจเอา
ห้องเครื่อง นี่มันอยู่ตรงหัวเรือเนี่ยเครื่องจักรอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรกันเลย
อยู่ข้างล่าง
น้องหายไปไหนแล้ว
นี่มีปืนใหญ่ด้วยมอน
ไปแล้วหายไปไหนแล้วเขา อ๋อแล้วเขามา
นี่หัวเรือมายืนหัวเรือเร็ว ขึ้นไปยืนหัวเรือเลย อันนี้เครื่องจักร อันนี้ที่ทิ้งสมอแน่เลย ที่ทิ้งสมอเรือเนี่ยใต้นี่จะเป็นสมอเรือ ใช่ด้านใต้จะเป็นสมอเรือเวลาเรือจอดเนี่ยลูก อันนี้ภาพจากมุมสูงฮะบนเรือรบ จะประมาณนี้ โอเค นี่บริเวณชั้น2นะครับของเรือรบหลวง
ขอลองหน่อย
โอ้มันยิงปืนเลยเล็ง หมุนได้ไหมดูนี้หมุนได้ไหมลูก
หมุน
เอายิงศัตรูคนนี้เอาไปยิงเครื่องบินคนนี้
พ่อ มาเดี๋ยวพี่ลอง หนักแล้วหนัก
หนักไหม แต่ร้อนนิดหน่อยครับวันนี้แดดเปรี้ยงเลย ต่อสู้อากาศยานนะฮะ เรามาเร่งเลยต้องนั่งสองคนต้องนั่งแล้วหมุนสองคนเลย ต้องนั่งข้างๆด้านข้างอ่ะแล้วมันจะหมุนต้องหมุนปรับหมุนได้ไหม ไม่ได้แล้วเนี่ยมันล็อกไว้แล้วเขาล็อกไว้แล้ว
เอ้าฮะ What?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยพี่เกิ้ลหมุนได้เจ๋งอ่ะ เอาปรับยิงเลยปรับยิง มันค่อยเร่งมันค่อยเร่ง
มา เดี๋ยวพี่ปรับให้อย่าเพิ่งยิงนะ แม่เอาขาที่หรือเปล่า
อันนี้เป็นห้องกัปตันเวลาเขาเดินเรือ นะอันนั้นน่าจะเป็นเข็มทิศ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ดูจากมุมสูงนะครับดูจากห้องกัปตันนะฮะ วิวทะเลก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ คืออันเนี้ยประมาณว่าแบบ มันจะใช้ ขั้วแม่เหล็กของโลกแล้วมันจะหมุนมา
หลังจากไปที่เรือรบหลวงพ่อแสแล้วเราก็มาแวะที่ร้านนี้นะครับ พาน้องใบหม่อนมาทานอาหารครับแยกกับเพื่อนร่วมทางและต่างคนต่างกลับบ้านครับวันนี้ แล้วก็มาแวะกินข้าว คุณลูกขาไม่สนใจนะคะ อย่างแรกของเรานะครับ หมึกผัดไข่เค็มนะครับ
หมึกผัดไข่เค็ม
อร่อยไหมครับลูก
อร่อยมาก
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก อร่อยมากมั้ง
ของเรา ต้มยำปลาอะไรครับ
เก๋า
ปลาเก๋านะครับอย่างที่สองของเราต้มยำนะน้องใบหม่อนกินได้นะเนี่ยเผ็ดๆอย่างเงี้ย กินได้ไหม
ไม่
เหรอ นี่ครับปูผัดผงกะหรี่ ป๊าป๊าทานไม่ได้นะแต่น้องใบหม่อนทานได้ครับกับมาม่าเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ โอเคครับเดี๋ยวทานกันไปเรื่อยๆนะครับ ถูกไหมลูกเที่ยว
ไม่หรอก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปกันแค่นี้นะคะ ถ้าใครถูกใจอย่าลืมนะไงครับลูก
กดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งจริงๆให้น้องใบหม่อนด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายปูด